ชมบรรยากาศยามเช้าบนดอยกิ่วดู ตำบลเมืองมายอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ ตอนนี้เราอยู่บนยอดดอยมองลงไปด้านล่างนู้นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์อยู่ต่ำกว่าเราอีกเราอยู่สูงกว่า ครับชมไปนะครับ เป็นธรรมชาติที่ สวยสดงดงาม ช่วง ฤดูหนาว อากาศหนาวเย็นสบายๆเข้ามากินลมชมวิวบนนี้ได้ ยามเช้าๆตอนนี้ หกโมงกว่าๆ ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะ เรามองลงไปด้านล่างนู้นจะเห็นเป็นธรรมชาติมีหมอกมี เห็นยอดดอยยอดไม้ยอดหญ้า ครับสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่สองห้าหกเจ็ดดวงอาทิตย์ขึ้นสวยงามเลยครับสวัสดีมองลงไปนี่ ทางคดเคี้ยวนิดหน่อย เนื่องจากว่าทางที่สร้างขึ้นมา ลัดเลาะตามริมเขา ผู้คนก็เริ่มออกไปทำงานกันแล้ววันนี้วันทำงานวันแรก ทำงานวันแรกของปี สองห้าหกเจ็ด พวกเราก็ทำงานเหมือนกันแต่ทำงานคนละรูปแบบกันต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ละ แต่ละคนแต่ละหน้าที่กันไปครับ ใครมันใครมีหน้าที่เช่นไรก็ ทำกันไป ทำงานคือ เป็นอาชีพที่ เลี้ยงดูชีวิต ชีวิตเราชีวิตเขา ชีวิตครอบครัว ครับ เป็นการทำมาหากินของแต่ละ ครอบครัวแต่ละชีวิตไปนะครับ ก็ขออวยพรให้คนทุกท่าน มีความสุข สดชื่น สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาตลอดปีสองห้าหกเจ็ดและตลอดไป ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุ